กติกานิดเดียวนะคะอยากดื่มรสไหนก็หยิบรสนั้นแต่ว่าถ้าว่ามาเป็นคู่กันถ้ามาเป็นคู่กันขอให้เลือก
หยิบเลย ครับ เหมือนกัน
เหมือนกัน
รสเดียวกันนะครับ
ถูกต้องนะครับก็มี3รสชาติมีสีเขียวนะครับรส original นะครับสีเหลืองนะครับน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็สีม่วงนะครับองุ่นเคียวโฮนะครับ
เอาชื่อ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเราจะมีทีมงานนะครับคอยแจกโออิชินะครับให้กับทุกคนนะครับโอเคแจกกันก่อนแจกกันก่อน
นะคะ
นะครับนอกจากโออิชิแล้วนะครับมีอะไรอีกครับพี่เลโอครับวันนี้มีเยอะเลยครับผม
เอาเพลงอะไรดีครับพี่
เดี๋ยวให้เฮียพุทธช่วยร้องไหมครับเฮียพุทธชอบร้องเพลง
มาเลยครับ
คู่กันคู่กันมาคอคอจัดมาระหว่างแจกโออิชิมาคอคอเพลงมา
เฮียอยากร้องเพลงอะไรครับผม
มี
เฮีย
เฮียเราได้ทุกเพลงขอให้เมฆจัดมา
เพลง BOY มีเพราะอยู่หลายเพลงเฮียลองเลือกสรรดู
ขึ้นให้หน่อยเราเฮียลองเดี๋ยวเฮียลองร้องมา BOY
อะไรนะ
เจ้าของเพลงขึ้นให้หน่อยครับเดี๋ยวร้อง
เจ้าของเพลง
ขึ้นให้หน่อย
ออก BOY มี2อัลบั้มนะครับไม่ได้ยินเสียงเลโอเลยแต่ก็แอะหนึ่ง
อะไรนะ
มีนิดนึงขออภัยขออภัยขออภัยครับ
เป็นสไตล์นะครับผม
แค่นั้นแค่นั้น
นะคะโอเคนะคะ
เรียบร้อยยัง
ได้ยังได้ยัง
ได้กันครบแล้วเนาะ
มีใครยังไม่ได้ยกมือโต๊ะหนึ่งยังไม่ได้โต๊ะหนึ่ง
ยังไม่ได้โต๊ะหนึ่งครับยังไม่ได้แล้วก็โต๊ะสองบางท่านก็ยังไม่ได้โออิชินะครับ
นะครับ
เดี๋ยวต้องรอนิดนึงเพราะว่าเราหยิบมาจากด้านหลังใช้เวลาในการเดินทางนิดนึง
ถูกต้องแล้วนะฮะส่วนใครที่หิวนะครับอดใจรอนะครับเดี๋ยวให้กินอย่างเต็มที่นะครับ
อาหารเดี๋ยวเสิร์ฟไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
เรื่อยๆนะครับ
โอเค ยังมีอีกไหมคะตอนหนึ่งยังมีตอนนี้ขาดอีก2ท่าน
มีทำไม ขาดอยู่
อีกสองท่านเหรอครับ โอเค สายคล้องคอสายคล้องคอ
สายคล้องหรือว่า
พี่อุ้มแจกพี่อุ้มแจกพี่อุ้มแจก โอเคไหมครับ
ได้แล้วนะครับอ่ะเอาล่ะตอนนี้เราจะมาบอกกันแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงแจกโออิชิแต่ละสี นะครับผมนิกกี้ครับทำไมฮะ
ครับทำไมล่ะครับเลโอครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะแบ่งเป็นทีมนะครับทั้งหมด3ทีมครับก็คือทีมสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีม่วง
แสดงว่าต่อไปนี้นะครับ คือไม่ได้แบ่งเป็นอันนี้แล้วนะเราจะแบ่งตามสีเพื่อเล่นเกมนะครับทั้งเกมในวันนี้
เป็นทีมนะ
และ
ครับ
และเกมในวันพรุ่งนี้
ก็กิจกรรมของ เพราะฉะนั้นนะคะเราแบบรถบัสพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ใช้รถบัสแต่ตัว พรุ่งนี้เนี่ยนะคะใครได้ขวดสีอะไรใส่ข้อคอสีอะไรก็คือพรุ่งนี้เนี่ยเราจะอยู่ประจำสีนั้นเลยแล้วเราก็จะทำกิจกรรมนะคะเพื่อเก็บสะสมคะแนน
ใช่แล้วนะครับ
ครับ
ลุ้นของรางวัลใหญ่ในวันพรุ่งนี้แต่ว่ากิจกรรมเกมที่เราจะเริ่มเก็บคะแนนกันเราจะเริ่มกันตั้งแต่ณปัจจุบันนาวนี้เลย
ครับ ครับ ใช่แล้วนะครับผมขอดูมือก่อนสีเขียวครับสีเขียวซึ่งหัวหน้าทีมก็จะมาจาก
นะคะ
U-Prince นี่แหละ
ใช่โยเป็นทั้งหมดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ทีมเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสีเขียวไหนดูอีกทีสิคะมีใครบ้างยกมือค่ะสีเขียว
ฮะ สีเขียวชูมือหน่อยสีเขียว
สีเขียวนะคะหัวหน้าทีมของท่านนะคะจะประกอบไปด้วยท่านอิสริยา เป็นหัวหน้าทีมนะคะ
ฮะ
วิกเตอร
วิกเต์อร์
หลายคนนะคะบอกวิกเตอร์ก็เริ่มขอเปลี่ยนใจเพื่อน
มาขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ทันที ขอเปลี่ยนใจทันทีไม่เปลี่ยนนะคะมีพี่กันชนู
พี่การชนด
น
แล้วก็พี่นิวด้ว
พี่นิวนี่คือสีเขียวสี
ย
ไปอยู่รวมกันไปอยู่รวมกันด้านโน้น
เหลือง มาอยู่รวมกันสีเหลืองชูมือหน่อยสีเหลือง หัวหน้าทีมนะครับของพวกคุณนะครับมีเมฆกิรกิจแล้วก็ลีฐานะ
เย
เย้
้ ต่อไปอ่ะทีมสีม่วงครับทีมสีม่วง
ทีมสีม่วงนะคะ
หัวหน้าทีมนะครับน้องมาร์ชจุฑาวุ
เย
ฒิ
้
น้องไว้
ไว้
กัปตันและออกัส
เย
นี่ตอนนี้ได้หัวหน้าทีมแล้วนะครับบอกไว้เลยนะครับว่า
้ เอาพี่มามาทางนี้พี่มามาทางนี้
พี่มาไปทางโน้นไปอยู่กับพี่ปอมแปม
มาอยู่ด้วยกันไปอยู่พี่เมฆไปอยู่กับเพื่อนนะคะ
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
ทีนี้ทีมสีม่วงจะได้เป็นสายคิ้วหมดเลยเนาะ
สีม่วงอยู่ฝั่งโน้น
ใช่ทีมสีเหลืองนี่ดูเป็นสายถั่วนะคะดูเป็น
ครับผม
นี่สีเหลืองสีเหลืองตรงนี้แล้วก็สีของรางวัลพิเศษนะครับซึ่งเราก็จะเก็บคะแนนกันเรื่อยๆนะครับจริงๆเนี่ยจะเก็บพรุ่งนี้แต่วันนี้พิเศษเลยเริ่มเก็บกันก่อนวันนี้เลยครับเร็วครับ
และ ถูกต้องแล้วนะครับก็สำหรับทีมที่สรุปแล้วนะครับได้คะแนนมากที่สุดก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษจากโออิชิให้นะครับเอาล่ะกิจกรรมแรกนะครับที่เราจะมาเริ่มเล่น
เราเริ่มเกม นะคะเกมนี้วันนี้เราเริ่มเกมเลยนะคะกับเกมแรกของเรานะคะชื่อเกมว่าท้าหนาวกับหนุ่ม U-Prince
นะครับเราจะต้อง